สวัสดีนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 10 แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 10 นะคะ กันยายน 2566 นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ๋าเช้าวันนี้นะคะแอดเมย์จะพาเดินนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้อากาศยามเช้าที่บ้านแอดเมย์ที่อ่างทองบ้านแม่นะคะ วันนี้อากาศรู้สึกว่าเริ่มจะเย็นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าอากาศดีมากเลยนะคะ เย็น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  เย็นชื่นใจ หรือว่าอากาศหนาวจะมาแล้ว รู้สึกว่ามีลมนิดหน่อยนะคะ มีลมนิดหน่อย ก็เดินชมบรรยากาศรอบๆบ้านกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ดอก ทองอุไรออกดอกเหลืองทั่วทั้งบ้านเลยนะคะ เนี่ยลมพัดโชยชิวเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ลมโชยลมโชย รู้สึกเป็นเช้าที่สดชื่นมากๆเลย เช้านี้ ดูนะคะ เดินชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะเพื่อนๆจ๋าอากาศดีมากเลยค่ะ โอ้ เหมือนลมหนาวเลยนะคะเพื่อนๆเหมือนลมหนาวพัดเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะ ลีลาวดีโยกไหว นะคะ กิ่งไม้ไหวไปตามลม ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะไปนะคะ เดินชมอากาศยามเช้ากันนิดหน่อยนะคะรีแลกซ์ตื่นนอนมานะคะ มาสดชื่นกับ อากาศดีๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆออกไปยืนฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้าด้วยกันกับแอดเมย์ศรัญญานะคะ ก็มีงานนะคะเครื่องไฟดังมากเลยเพื่อนๆเราก็จะเดินอยู่แถวๆนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ relax relax นะคะ เมย์ก็เดินมาเปิดรั้วบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะส่องบรรยากาศ ก็เดี๋ยววันนี้สายๆนะคะแอดเมย์ก็จะ ไปเยี่ยมคุณแม่นะคะเขาให้เยี่ยมได้แค่2ช่วงนะคะช่วง เที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วก็บ่ายโมง6 โมงนะคะ6 โมงถึงทุ่มนะคะถึงทุ่มครึ่งก็ แต่เราก็ไม่อยากแบบไปชวนแม่คุยเพราะว่าแม่เหนื่อยแม่ยังหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ต้องใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจเนาะ ก็ กลัวท่านเหนื่อยเนาะ เวลาเหนื่อยแล้วท่านก็แกก็จะแบบ เครื่องที่เขาท่อที่เขา เครื่องช่วยหายใจอ่ะมันก็จะร้องนะ ต้นมะยมนะคะ ต้นไม้นะคะดูในบ้านแอดเมย์ต้นมะขามนะคะต้นสูงใหญ่นี่ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะจ้างเขามาเลาะมาตัดกิ่งไว้หลายรอบเลยนะคะ วันนี้ลมโชยนะคะอากาศนะคะมาฟังเสียงไก่ขันยามเช้าด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็แอดเมย์ก็จะเดิน อยู่ตรงนี้แถวนี้นะคะเดิน ยืดเส้นยืดสายนะคะตื่นนอนมานะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปเข้าครัวนะคะวันนี้ก็จะมีเมนูทำน้ำพริกกะปิทานกันนะคะน้ำพริกกะปิผัดดอกสโหน่นะคะตรงนี้ก็เป็นที่ว่างนะคะเป็นที่ของ ญาติญาตินะคะญาติญาติของแม่นะคะเขาจะเป็นที่ว่างเปล่าอยู่นะคะต้นไม้ก็ขึ้นรกนะคะเพราะว่าลูกๆของป้าแก ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะเนี่ยข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านเดินเข้าไปสุดถนนทางเดินนี้นะคะ ก็ไปทะลุออกได้หลายซอยหลายหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นวิถีชีวิตนะคะชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านที่อยู่ ต่างจังหวัดเนาะ ก็จะเงียบสงบนะคะ นะคะชมบรรยากาศกัน แอดเมย์ก็ไม่เดินไปไกลนะคะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนเลยยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ก็ออกมาเดินรีแลกซ์แถวๆบ้านก่อนตรงนี้ก็เป็นที่โล่งเมื่อก่อนมีบ้านคนเพราะว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วก็รื้อบ้านไปอยู่ที่อื่นเนาะ ลูกหลานก็มารื้อบ้านไป ดูท้องฟ้ายามเช้านะคะ ก็ยังไม่เห็นพระอาทิตย์โผล่นะคะมีเมฆปกบังเมื่อวานนี้โผล่แล้วนะคะช่วงนี้แต่เมื่อกี้แอดเมย์ไปส่องอย่างที่ตะวันออกแล้วยังไม่เห็นท้องฟ้าเลย พามาเดินเล่น รีแลกซ์ยามเช้านะคะฟังเสียงไก่ขันนะคะ มีบ้านญาตินะคะบ้านญาติ ต่างจังหวัดนะคะบรรยากาศยามเช้าก็จะสดชื่นนะคะ ฟังเสียงไก่ขันกัน นี่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าก็เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ ตื่นนอนมายามเช้านะคะก็สักนิดสักหน่อยนะคะเดี๋ยวแอดเมย์ก็จะเข้าไปทำอาหาร นี่ก็บ้านญาตินะคะบ้านญาติดูลมนะคะเพื่อนๆจ๋า ลมพัด ดูกิ่งไผ่นะคะนี่วันนี้มีลมนะคะเพื่อนๆ อากาศดีมากเลยค่ะ เสียงไก่เสียงนกนะคะ ก็ออกหากินกันนะคะนี่นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะขอบอก อากาศยามเช้าวันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า มีลมนะคะมีลมเหมือนกับลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ ลมหนาวเริ่มมาแล้วตรงนู้นก็บ้านญาตินะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าเมย์ก็พาเดินชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะรอบๆบ้านหน้าบ้านแม่นะคะก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ออกมาเดินรีแลกซ์นะคะเดินเล่นนะคะรีแลกซ์ชมบรรยากาศยามเช้านะคะตรงหน้าบ้านแอดเมย์ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดเมย์จะเข้าไป ทำกับข้าวนะคะทำอาหาร มื้อเช้าทานกันนะคะที่บ้าน แม่นะคะบ้านแม่แล้วก็ สายๆก็จะได้เดินทางไป แต่ก็ต้องเป็นช่วงกลางวันเนาะเพราะไปเร็วเราก็ไม่ให้เยี่ยมนะคะโทรไปก็ยังไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ก็เขาให้เป็นเวลาเนาะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ เดินเล่นรีแลกซ์ยามเช้าหน้าบ้านนะคะชมบรรยากาศยามเช้าที่สดชื่นสดชื่นหน้าบ้านแอดเมย์ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้า